กลุ่มจักสานบ้านช้างทูนนะคะ ก่อตั้งเมื่อปี 2560 สนับสนุนโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราด ให้เราสร้างกลุ่มอาชีพขึ้นมาเพื่อ ส่งเสริมทางด้านผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้มีรายได้น้อยในชุมชนให้มีรายได้ เดิมทีเนี่ยเรามองว่า อาชีพที่เราทำกันอยู่แล้วมีพื้นฐานอยู่แล้วตั้งแต่บรรพบุรุษของเรามันก็คือการสานเนาะสมัยก่อนมันก็จะมีการสาน โดยใช้วัตถุดิบธรรมชาติ แต่ด้วยเนื่องจากว่ากลุ่มของเราเนี่ย ในบริเวณหมู่บ้านเราไม่มีพื้นที่สำหรับการปลูกวัตถุดิบทางธรรมชาติ เราก็เลยคิดว่าการใช้เส้นพลาสติก มันก็เป็นผลดี เพราะว่าผู้สูงอายุเองจะไปนั่งทำตอกมันก็ยากแล้ว พี่ก็เลย เอาตัวเนี้ย มาต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น มาบวกกับภูมิปัญญาสากลหลาย ๆ อย่าง เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติกนี้ขึ้นมาค่ะ ก็อยู่มาได้ประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ อย่างน้อยก็คือ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และที่สำคัญก็คือบางคนเนี่ยอย่างยายลีเนี่ยก็คือจะมีโรคหลายๆโรค ที่เป็นโรครุมเร้าตัวเองอยู่ บางครั้งการที่เขาสานเส้นพลาสติกตรงนี้มันทำให้เขาลืมความ กังวลเกี่ยวกับเรื่องโรคของตนเอง มันก็ทำให้เขาเพลินเขาก็บอกเมื่อไรที่เขาสานเนี่ยเขาก็จะลืมคิดลืมความคลายความกังวลไปได้ มันก็จะทำให้เขาเหมือนกับว่าเป็นการบำบัดโรคของเขาไปในตัวด้วยค่ะ เดิมทีเนี่ยการสาน ปกติของเราแล้วเนี่ยโบราณของเรามันก็จะมีลวดลายที่มันเป็น เนี่ยค่ะมันจะเป็นคล้ายๆ กระบุงใส่ข้าวเนาะที่บ้านเราจะเรียก ถ้าภาษาชองขอพูดภาษาช้างทูนดีกว่าเนาะภาษากลาง <laughs> คือถ้าเป็นของคนชองบ้านเราเนาะคนช้างทูนเนี่ยเขาก็จะเป็นการสานแบบลักษณะกลมๆเผื่อเอาไปใส่ข้าวสารใส่ข้าวของเครื่องใช้สมัยโบราณที่นี่เจ๊ก็มองว่าลายเนี่ยทางคนภาคอีสานเขาจะเรียกเป็นลายกระติบข้าวลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็คล้ายคลึงกันเราก็ลองเอาประยุกต์มาทำเป็นกระเป๋าก็ไปคิด ออกแบบดูว่าจากลักษณะที่มันเป็นกลมเราสามารถทำมาเป็นทรงกระเป๋าได้หรือเปล่า ก็ลองคิดค้นกันไปคิดค้นกันมามันก็ทำได้พอทำได้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตัวเนี่ยจะเป็นสินค้าที่ขายดีคือมันเราก็ลวดลายสีสันต่างๆเราก็ ดูให้มันเหมาะสมกับหลายๆช่วงอายุหลายๆหลายๆวัย การทำอะไรที่มันหลากหลายเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เรามีลูกค้าได้หลายกลุ่ม แล้วเราก็มีการนำพวกงาน DIY ที่มันมีพวกดอกไม้ความสวยงามน่ารักน่ารักเอามาประยุกต์มาแปะลงกระเป๋าอันนี้มันก็เป็นพวกนวัตกรรมสมัยใหม่เป็นภูมิปัญญาสากลเอามาเพิ่มเติมเพื่อสร้างมูลค่ากับผลิตภัณฑ์ของเรา ค่ะแล้วก็มันก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายสำหรับลูกค้า ตอนนี้ของเจ้เองที่กลุ่มเราจำหน่าย ก็คือหนึ่งมีการออกร้านทั่วไป เช่นทางหน่วยงานต่างๆติดต่อประสานงานมาทางกลุ่มก็ไปจำหน่ายสินค้า2ก็จะมี ช่องทางทางเพจ ของกลุ่มจักสานบ้านช้างทูนก็มีเพจขายทางเพจ แล้วก็3จะเป็นทางไลน์4ก็จะเป็น ลูกค้า walk in เดินเข้ามาซื้อที่กลุ่มเองค่ะก็จะมี4ช่องทาง นิยมมากที่สุดตอนนี้ก็จะเป็น สินค้าที่เป็นการคัดลายไทยเป็นลายดอกไม้ ตอนนี้ลูกค้าเขามองว่าตัวเนี้ยมันน่าจะมีความสวยงามเนาะในตัวเอง โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเพิ่มเติมเพียงแต่เรานำสีสัน ของเส้นพลาสติกเอามา สอดเพื่อเพิ่มลวดลายตรงนี้ก็จะขายดีมากตอนนี้เราก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าโดยใช้ การนำดอกไม้มาติดตรงนี้ก็จะเพิ่มมูลค่าและอีกอย่างหนึ่งก็จะมีงานเดคูพาจแต่ตอนเนี้ยคือเราตัวเนี้ยช่วงส่วนมากตอนเนี้ยจะขายดี เราก็เลย ทำตัวนี้เยอะหน่อยงานเดคูพาจเนี่ยก็จะออกมาช่วงปลายปีเป็นกระเช้าซะส่วนใหญ่แบบเนี้ยจ้ะนี่ก็ขายดีอยู่ โดยความตั้งใจตั้งแต่แรกเนี่ยความตั้งใจของเราคือเราอยากให้กลุ่มเนี่ยอยู่ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าในอนาคตอย่างเจ้เองเดี๋ยวอนาคตเจ้ก็ต้องแก่และเจ้มองว่าอาชีพตรงเนี้ยมันสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนเหล่านี้ได้จริงๆเพียงแต่คุณเนี่ยต้องมีความขยัน ถ้าคุณใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มาทำอาชีพตรงเนี้ยคุณจะมีรายได้ แล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดมันอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆแม้แต่เด็กเยาวชนหรือบางคนที่เขาอยากจนเขามีทุนน้อยสมัยก่อนน่ะมันก็จะมีเด็ก อยู่ 2-3 คนที่เขาอยากได้เงินไปเรียนหนังสือเนาะเสาร์อาทิตย์เขาก็มาช่วยสานแต่ตอนนี้คือย้ายที่เรียนไปแล้วก็มี คือมันมีประโยชน์กับคนหลายๆคนในชุมชนเราเราเลยอยากให้กลุ่มเนี่ยมันอยู่ต่อเพราะมันสามารถสร้างรายได้ได้จริงๆและคิดว่าอาชีพตรงเนี้ยมันไม่มีทางที่มันจะ หยุดการพัฒนามันสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้เรื่อยๆอยู่ที่การออกแนวความคิดอยู่ที่การระดมความคิดไอเดียต่างๆ ไปเรื่อยๆจ้ะ โดยส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อของเราปัจจุบันเนี่ย ทั้งอดีตและปัจจุบันคือกลุ่มคนที่ซื้อซ้ำนั่นหมายถึงว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ มีความสวยงามแล้วก็เขาใช้ได้เกิดประโยชน์คุ้มค่าคุ้มราคาเพราะราคาของเราราคาไม่แพงอย่างใบเนี่ยเจ๊ขาย159 บาท ถ้าเป็น หลายๆพื้นที่ก็อาจจะแตกต่างกันออกไปเนาะแต่ของเราเนี่ยคือเราเน้นว่าเรามีค่าตอบแทนให้คนที่สานได้ค่าวัสดุอุปกรณ์ เบื้องต้นเนี่ยเท่านี้เราก็อยู่ได้เราก็ขายแล้วเราไม่เอาเปรียบผู้บริโภคจ้ะ